อ่าสวัสดีครับ <coughs> อันนี้บอร์ดจีนนะครับเนี่ย อ่าอาการของบอร์ดจีนบางครั้งอ่าลายปริ้นมันขาดประมาณนี้นะครับเนี่ยมันขาดมันถลอก มันทำให้อ่าสัญญาณไม่ดีนะครับบางครั้งเราคิดว่าบอร์ดมันเสียนะครับคนจริงมันก็ไม่ได้เสียอ่าบางครั้ง <coughs> ไอตัวนี้นะครับเนี่ยไอตัวสายแพสายไฟของมันนี่นะครับอ่ามันยกครับมันยกเป็นบางตัว เนื่องจากว่ามันอาจจะถูกความชื้น เพราะว่าอ่ามันอยู่ใกล้มือคนนะครับ คนจะไปอ่ากดทับเนื่องจากมันบอบบางนะครับอ่ามันทำให้ไอตัวนี้นะครับอ่ายก นะครับบางครั้งก็อาจจะลายปริ้นพวกนี้มันขาดเหมือนไอ้ตัวสองตัวให้มันขาดครับ อันนี้มันกดไม่ไปครับ เปิดได้ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับอ่าทีนี้ผมก็มาบัดกี <coughs> อ่า อ่าเข้าใหม่นะครับเนี่ยครับเนี่ยอ่าให้ขามันแน่นดีนะครับเนี่ย อ่าเราต้องเอาตะกั่วเข้าไปบัดกีใหม่นะครับ แล้วเราต้องดูว่ามันติดดีหรือเปล่าด้วยนะครับเนี่ย อ่า ถ้ามันติดไม่ดี มันก็ไอ เสียหายได้นะครับอ่าบางครั้ง อ่ามันจะมี แบบไอ้ตัวเนี้ยครับเนี่ยอ่าพอมันยกขึ้นมามันติดไม่สนิทครับเนี่ยมันจะอ้าขึ้นมาพอมันอ้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับอ่ามันจะก็จะมีรอยอ่ารอยเว้าขึ้นประมาณนี้มันก็เบียดไปเบียดมาทำให้ลายปริ้นตัวเนี้ยครับอ่าถลอกปอกเปิกและขาดหลังจากที่มันขาดแล้วเราก็อ่า อ่ากดตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่เต็มที่บางครั้งปั่นแห้งปุ๊บดับปั๊บก็เลยก็ได้นะครับเพราะว่าอ่าเพราะว่ามันไปเบียดกันทำให้ทีนี้ไอ้ตัวนี้หลังจากที่มันไม่ไม่แนบสนิทกันดีนะครับมันก็เลยคดงอหลังจากที่มันคดงอมันสามารถปิดไอ้ตัวของมันเองได้เลยนะครับเพราะว่าอ่ามันติดไม่สนิทนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้จะต้องแนบสนิทอย่างดีอ่าและจะมีรอยนูนอ่าอยู่ตรงอ่าตามอ่าปุ่มกดที่เราจะกดได้เท่านั้นเองนะครับหลังจากที่มันมีอากาศรั่วลงเข้าไปนะครับมันจะยกออกมาแบบนี้นะครับมันก็ เวลามันซักมันดิ้นนะครับมันก็จะทำให้ไอ้ตัวนี้ครับ ดิ้นไปดิ้นมามันสามารถไปทำให้ไอ้ไปเบียดไอ้พวกนี้ครับทำให้ลายปริ้นพวกนี้ขาดนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ยมีแค่นี้ครับอ่าเช่นลายปริ้นมันขาด อ่าสองอ่าสายไฟไอ้ตรงนี้ครับมันยกครับมันยกเพราะมันมันมันแต้มมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับอ่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัวนี้มัน อ่ามันยกออกครับเนี่ยมันทำให้อากาศเข้าพออากาศเข้าทำให้ฝุ่นเกาะฝุ่นอะไรเข้าหามันได้และไอ้ตัวนี้ก็อ่าบางครั้งถ้ามันร้อนมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่าถ้ามันเย็นมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับบางครั้งไอ้ตัวปุ่มกดเนี่ยมันไปกดทับและมันทำให้ดับเองได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอาการเดียวกันนะครับอ่าผมก็เลยเอามาอ่า อ่าบัดกีตรงนี้ครับอ่าที่มันขาดตรงนี้ครับ <coughs> แล้วก็มาทำไอ้ตัวนี้ให้มันแน่นนะครับอ่าหลังจากที่มันแน่นแล้วก็น่าจะอ่าใช้ได้นะครับเนี่ยครับอ่าหลังจากที่เราได้อ่าบัดกีแล้วอ่าเสริมเข้าไปแล้วมันน่าจะใช้ได้ทีนี้ผมก็อาจจะไปทดลองดูว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้เราต้อง <coughs> มาทดลองดูก่อนนะครับ ว่าลายปริ้นมันขาดประมาณนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับ อ่ามันจะขาดประมาณนี้ครับอ่าตามจุดนี้มันขาดลายพวกนี้มันก็จะยกครับเนี่ยครับ อ่าสายไฟของมันก็จะยกขึ้นมาอ่าทำให้อ่าเวลาเรากดมันทำงานไม่ปกติประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่ไอ้ไอ้แผ่นปุ่มกดของมันนะครับแล้วก็จะทดสอบทดลองดูตามหน้าปริ้นแบบสดๆของมันแบบนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้เราก็มาทดลองดูว่ามันไปหรือเปล่าครับอ่าการกดไอ้ตัวนี้นะครับ <coughs> อ่าถ้าเราเอาอะไรไปกดมันนะครับอ่ามันก็จะอ่าทำงานไม่เต็มที่ว่างั้นเถอะครับเนี่ยครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะติดบ้างไม่ติดบ้าง อ่าถ้าเราเอาตะกั่วเข้าใส่ไปนะครับมันก็จะติดดีเลยนะครับ อ่าเราต้องเอาไอ้ตะกั่วพวกนี้ครับไอ้เนี่ยเอาแผ่นไอ้อ่าอะไรเนี่ยไอ้ซองบุหรี่ก็ได้ครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับมันจะติดดีเลยเห็นไหมครับอ่าถ้าไอ้ตัวปุ่มกดตัวเนี้ย <coughs> นะครับ อ่าตัวปุ่มกดของเขาเนี่ยครับเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยครับมันแตกหรือว่า <coughs> อ่า <coughs> อ่ามันมีอากาศเข้านะครับอ่ามีฝุ่นเข้าไปติดมันนะครับเพราะไอ้ตัวด้านในนี่มั่นใจว่าจะเป็นไอ้พวกตะกั่วเหมือนกันนะครับเนี่ยครับอ่าเป็นกระดาษฟอยล์ประมาณนี้นะครับเนี่ยถ้าเราถ้ามันไอ้ตัวนี้มันไม่ดีมันกดไม่ติดเลยนะครับทำให้เรางงเลยครับว่าอ้าวมันเสียหรือเปล่าเนี่ยครับอ่าความจริงมันยังไม่เสีย <laughs> มันเป็นเพราะไอ้ปุ่มกดพวกนี้นะครับเห็นไหมครับด้านในเขาเขาจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยครับอ่าเนี่ยครับ อ่าทีนี้อ่าถ้าเราเอาไอ้ตัวเราเอากระดาษฟอยล์นะครับกระดาษซองบุหรี่นะครับเนี่ยมาพันหัวไอ้ไอ้ไขควงเราแตะแป๊บเดียวมันก็ทำงานเลยเห็นไหมครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเราเอาไอ้ตัวนี้ครับ เอาเหล็ก อ่าล้วนๆเลยว่างั้นครับเนี่ยเอาไปแตะมันมันมันไม่ค่อยจะทำงานนะครับเนี่ยครับ นะครับปิดก็ยากไปยังไงก็ไม่ได้ครับปิดไม่ได้เลยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยครับ เพราะว่า <coughs> มันไม่เหมือนไอ้ตัวนี้ครับเนี่ยอันนี้ก็แสดงว่าอ่าเราจะต้องอ่าสังเกตดูไอ้หัวตะไอ้ ปุ่มกดของมันด้วยว่าถ้ามันแตกมันชำรุดนะครับเราก็อย่าอ่าเราก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ถ้าไปแตะมันนะครับเนี่ย มันดับเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ <coughs> อ่าเพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้อง <coughs> มือใหม่นะครับเข้าไปสังเกตดูให้ดีนะครับบางครั้ง เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเราจะกดปันแห้งก็ไปได้หมดนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ให้สังเกตไอ้ตัวปุ่มกดนี่ให้ดีนะครับเนี่ยครับอ่าปุ่มกดของเขาเนี่ยครับอ่าพวกเนี้ย ข้างในมันจะเป็นเหมือนไก่ อ่าตะกั่วเหมือนกันนะครับเนี่ยคอยสัมผัสกันนะครับเนี่ย อ่าถ้ามันมีรอยแตกแบบนี้นะครับอ่ามันมันกดไม่ดีแน่นะครับเนี่ยกด บางครั้งติดบ้างไม่ติดบ้างแน่นอนนะครับอ่าสังเกตดูนะครับอันนี้ผมปั่นแห้งอ่าหลังจากที่อ่าผมได้ทดสอบทดลองดูแล้วว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆบางครั้งไอ้ตัวเนี้ยครับ ไอ้ตัวเนี้ยอ่าสายไฟพวกนี้ครับมันยกขึ้นมาครับอ่าบางครั้งไอ้พวกลายปริ้นพวกนี้มันขาดมันถลอกปอกเปิกตัวนั้นตัวนี้มันทำให้สัญญาณไม่ผ่านเลยนะครับอ่าทีนี้ถ้าเราจะเอาเอาเอาไอ้ เหล็กไป ทิ่มมันเนี่ยมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับมันไม่เหมือนไอ้ตะกั่วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาใช้ไอ้พวกตะกั่วนะครับอ่าอ่าพันสายไฟอ่าฟันไอ้นี้ไป อ่าแย่มันเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เราเอา กระดาษฟอยล์ซองบุหรี่ <laughs> ครับเนี่ย อ่าทีนี้ก็มันมันเป็นอีกแนวทางนะครับที่จะให้อ่าพี่น้องมือใหม่ได้ไปทดสอบทดลองกันนะครับว่าบางครั้งมันกดไม่ติดอ่าครับอันนี้มันปั่นแห้งเลยนะครับเนี่ย อ่าปั่นแห้งได้เลยเห็นไหมครับเนี่ย อ่าปั่นแห้งได้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่าทีนี้ถ้าเราจะปิดก็ปิดได้ เห็นไหมครับอันนี้จะปิดง่ายเลย อ่าเพราะฉะนั้น <coughs> อ่าให้พี่น้องอ่ามือใหม่นะครับเข้าไปสังเกตดูไอ้พวกลายปิ้นแล้วก็ไอ้ไอ้สายไฟพวกนี้ครับหนึ่งมันไม่ขาดเราวัดอ่าหัวจดท้ายแล้วนะครับอ่ามันโอเคนะครับทีนี้เราก็มาสังเกตดูบางครั้งเราดูมันก็แน่นดีนะครับแต่ทางที่ดีเราต้องเอาไอ้ไอ้ตะกั่วหัวแรงร้อนๆอ่าแต้มเข้าไปแต้มเข้าไปให้มันอ่ามั่นใจอีกทีว่างั้นนะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเราเห็นอ่าพวกลายปิ้นพวกนี้ครับถ้ามันขาดมันเป็นรอยถลอกปอกเปิกอ่าเราก็เอาอ่าตะกั่วก็ได้ครับอ่าเชื่อมเข้าไปแต้มแต้มเข้าไปก็เหมือนผมแต้มเนี่ยครับเนี่ยครับอ่าทีนี้อีกอาการหนึ่ง อ่าจะต้องมาสังเกตดูไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยไอ้ตัวปุ่มกดเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวปุ่มกดเนี่ยด้านในของเขาอ่ามันจะเป็นอ่าเหมือนตะกั่วนะครับเนี่ยเหมือนไอ้ไอ้ตัวนี้ครับเนี่ยที่ผมพันนะครับเนี่ย ถ้าไอ้ตัวนี้มันแตกนะครับมันแตกมันมีอากาศเข้ามันกดไปไหนมาไหนไม่ได้เลยบางครั้งมันลวนไปลวนมานะครับอ่าแล้วก็สำคัญด้วยว่าอ่าต้องดูไอ้ตัวนี้ด้วยบางครั้งมันมันแนบสนิททับกันไปทั้งอ่าปุ่มอ่า power และปุ่ม start นะครับหรือว่าปุ่มไอ้พวกนี้ครับมันบางทีเขาไปตากแดดมันร้อนนะครับไอ้พวกนี้กดทับลงไปครับปรากฏว่ามันไปทับไอ้ตัวนี้ครับอ่าแนบสนิทกันไปเลยทำให้มันอ่าทำงานไม่เป็นทิศเป็นทางนะครับเพราะว่าอ้าวปิดก็ปิดเปิดก็เปิดอ้าวกดตรงนั้นกดตรงนี้ทับกันไปหมดนะครับแล้วก็ถอดออกมาครับอ่าถอดออกมาอ่าทำใหม่นะครับอ่ามันก็จะโอเคขึ้นเลยนะครับอ่าสังเกตดูนะครับว่าไอ้ตัวนี้ก็มีอ่าอ่ามีส่วนนะครับปุ่มกดตัวนี้ครับเพราะว่าด้านในก็จะเป็นแบบนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยครับ ถ้าเราเอาอ่า เอาอันนี้ครับไปแตะมันนะครับ นะครับติดง่ายเลยครับเนี่ย อ่าติดง่ายเลยอ่าจะกดสตาร์ทก็ได้อ่าเห็นไหมครับ อ่าทีนี้อาจะกดปิดก็ได้ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราเอาเอาอย่างอื่นไปถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ดีว่างั้นเถอะครับอ่ามันแตกมันหักหรือว่ามันเป็นฝุ่นเข้าหรือว่าอ่ามันทำให้ตัวเนี้ยกดไม่ดีนะครับเราก็ถอดออกมาอ่า ถอดออกมาทำใหม่ได้ถ้าเราเอาล้วนๆแบบนี้ครับมันติดบ้างไม่ติดบ้าง เห็นไหมครับมันไม่ติด <laughs> เห็นไหมครับเนี่ยครับแตะยังไงมันก็ไม่ติดเลยเห็นไหมครับไม่ติดเลยนะครับแต่ถ้าเราไอ้ตัวนี้เสียบเข้าไปครับเนี่ย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ โอเคเลยเนี่ยครับ ซักได้เลยเห็นไหมครับ อ่าทีนี้เราจะมาปั่นแห้งมันก็ปั่นได้ปิดก่อนก็ได้เห็นไหมครับ อ่าตอนนี้เข้าสู่ระบบของการปั่นแห้ง <coughs> เพราะฉะนั้นไอ้นี่สำคัญมากครับเพราะฉะนั้นต้องไปตรวจสอบดูไอ้ตัวนี้ด้วย <laughs> ตัวปุ่มกดเนี่ยครับเนี่ยครับอ่าผมถอดออกมาเลยครับเนี่ยผมมันสังเกตดูว่าอ้าวมันไม่ใช่นี่ว่าไอ้นี้มันน่าจะมีปัญหามันก็เป็นปัญหาจริงๆด้วยครับอันนี้ผมก็คิดเอาเองผมเอาไอ้ตัวนี้มาแตะแป๊บเดียวติดเลย อ่าเอาเหล็กเอาอะไรไปติดเอาอันนี้ไปกดของมันเนี่ยมันกดไม่ไปไม่มาไม่ทำงานเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยเอาเอาของของมันเนี่ยนะครับไปกดไม่ติดพอผมเอานี่เข้าไปเอาไปพันหัวไขควงไปแตะแป๊บเดียวติดเลยอ่ะแสดงว่าตัวนี้ก็มีปัญหานะครับอ่าเพราะฉะนั้นอ่าผมอยากให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปสังเกตดูให้ดีว่าอ่าปุ่มกดของมันตัวเนี้ยมันกดทับกันดีหรือเปล่าหรือว่ามันแตกถ้ามันมีรอยแตกปุ๊บอ่า แสดงว่าตัวนี้มีปัญหาเราก็อาจจะหากระดาษฟอยล์เข้าไปลองข้างในดูให้มันกดทับไอ้ตัวนี้เพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นจุดสัมผัสเลยนะครับเนี่ยครับเอาอย่างอื่นไปสัมผัสมันมันมันไม่เต็มที่มันไม่เหมือนตะกัวมันไอ้ตัวนี้ใครมันพอแตะแป๊บเดียวมันไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยปิดได้เปิดได้ปั่นแห้งได้หมดเนี่ยครับหลังจากที่บอร์ดตัวเนี้ยมันไม่ทำงานนะครับกดติดบ้างไม่ติดบ้างอ่าผมก็เลยมาสังเกตดูอ้าวน่าจะเป็นแบบนี้พอรู้ว่ามันเป็นแบบนี้ผมก็เลยเอามาให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปสังเกตดูนะครับว่ามันเป็นที่ปุ่มกดนี่แหละครับเนี่ย <laughs> เนี่ยครับอ่าสังเกตดูให้ดีนะครับอ้าวนี่นะครับ อ่าปั่นแห้งได้แล้วอ่าเห็นไหมครับ อ้าวนี่นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปอ่าสังเกตดูให้ดีนะครับว่าอ่าปุ่มกดก็มีปัญหาอยู่แน่นอนและสายไฟพวกนี้ครับอ่าเราต้องเช็คดูให้ดีทั้งที่มันยังไม่เสียนะครับนะครับอันนี้ก็บอร์ดเก่ามากแล้วครับเนี่ยครับเนี่ยอ่าบอร์ดก็เก่ามากแล้วมันยังทำงานได้อยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไปเช็คที่อ่าไอ้ปุ่มพวกนี้นะครับอ้าวนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ผมก็อ่าขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่อ่าติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ